สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Valor Pass ซีซั่นที่ 54 กันนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่ถามเข้ามาว่า ซื้อในราคา 299 ปองเนี่ย เราจะได้ กรอบวิบวับไหมก็คือได้เหมือนกันนะคะ แต่เราต้องขยันเล่นนิดนึง แต่คิดว่าน่าจะยากนะสำหรับราคา 299 ที่จะได้เก็บกรอบวิบวับนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับ Valor Pass ซีซั่นนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยแหละทุกคนอ่ะ แต่เรากดเปิดไปนะคะ นี่ยินดีด้วยเราเลเวล 37 นะ เพราะว่าเราได้ทำการซื้อล่วงหน้าไปคลิปที่แล้วนะคะอ่ะถ้าสำหรับใครที่จะซื้อราคา 299 ก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะคะทุกคน
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
นะคะเรามากดตรงคำว่ารางวัล VIP นะคะ ซึ่งสำหรับใครที่ซื้อในราคา 299 เนี่ยเลเวลมันจะสตาร์ทที่เลเวล 0 นะคะ แต่ถ้าเราเนี่ยเลเวลสตาร์ทที่ 30 เลย แล้วเราก็ได้เป็นกรอบโปรไฟล์แล้วด้วยนะทุกคน มันก็เลยที่จะแบบดีนิดนึง แต่มันค่อนข้างที่จะยากนะ ถ้าเราต้องทำเลเวล 60 ภายใน 1 อาทิตย์ ซึ่งยังไงแต้มที่ตรงเนี้ยภารกิจอ่ะมันไม่ถึงอยู่ดีนะคะสำหรับ 61 อาทิตย์ ซึ่งภารกิจเนี่ยมันจะมาแบบ อาทิตย์ละครั้งอ่ะทุกคนเอ้ยมันจะมา week ละภารกิจอ่ะยังไงมันก็ไม่ถึงอยู่แล้วนะ ถ้าถามเรานะ มันค่อนข้างที่จะแบบยากนิดนึงสำหรับการที่เราจะเก็บ Valor Pass อะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าเลเวล 10 เลเวล 20 อะไรเงี้ยก็น่าจะถึงอยู่นะคะ อาจจะต้องทำแบบภารกิจอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ แต่มันก็ได้แหละ แต่เราต้องทำเลเวลให้มันตัน 60 ภายใน 1 อาทิตย์ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะคะทุกคน อ่ะ เราแนะนำว่า <laughs> ถ้าใครอยากได้กรอบชัวร์ๆเลย ควรซื้อล่วงหน้านะ แต่ไม่ทันแล้วนะคะ เดี๋ยวรอซีซั่นหน้าก็ได้นะคะ กรอบนี้สวยเหมือนกัน แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบซื้อ Valor Pass คือเราอ่ะเป็นคนที่ซื้อ Valor Pass ทุกซีซั่นอยู่แล้วนะคะ มันก็จะมีกล่องตรงนี้มาให้นะ จะเป็นแบบ กล่องซื้อต่อเนื่องนะคะ เราก็จะได้แต้มมาอีกนะนี่ก็ได้มาอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ เหรียญ Valor Pass แลกได้นะคะ ทุกคนก็ถือว่าโอเคอยู่ได้อีโมจิมานะคะนี่ กดเปิดอีโมจิทูเลนถาวรไป มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Valor Pass แต่ละเลเวลนะคะจะได้อะไรบ้าง คือตอนนี้นะคะทุกคนเลเวลเราอยู่ที่ 38 เรามากดรับทั้งหมดเลย skin Valor Pass นะคะสำหรับ skin Valor Pass นะคะ เราได้ spoil ลง YouTube ไปแล้วล่ะทุกคน รีวิวเอฟเฟกลงไปแล้วนะคะ โปรแกรมอาจจะไม่ค่อยดีนะ ติดติดดับดับๆอันนี้ก็จะเป็น เอฟเฟกวิ่งลิกตรงลิกเตอร์อะ Golden Box กดเปิดไป อันนี้ถ้าเหรียญก็ไปแลก skin ได้นะคะ หน้าเมื่อกี้นะนี่อ่ะก็ ค่าผลงานนี่ก็จะเป็นประมาณนี้กล่องเยอะจัง อ่ะเรามาดูกันแบบเร็วๆนะคะเลเวลที่1นะคะจะได้เป็น skin รูกนะคะ skin รูกไม่มีเอฟเฟกนะคะ limited เขียวนะเลเวล5นะคะจะได้เป็นบัตรเช่า skin ยีน่านะคะเลเวล10นะ เอฟเฟกต์วาร์ปถาวรนะคะทุกคน20นะคะจะได้เป็นชิ้นส่วน skin ยีน่านะ25ชิ้นส่วน skin ยีน่าเหมือนกันนะคะเอ้ย20น่าจะเป็น skin ยีน่าถาวรนะคะ เพราะเราใส่ชิ้นส่วนไว้30จะได้เป็นตาลเชิญฮีโร่นะคะ เลือกรับตัวหนึ่งนะ35นะคะจะได้เป็นลิกเตอร์เช่านะ แล้วก็40นะคะจะได้เป็นฮีโร่เลือกรับตัวหนึ่งนะคะ ถ้าใครไม่เลือกฮีโร่ก็ เลือกเป็นเหรียญ Valor Pass ไปแลก skin ก็ได้นะคะ แล้วก็45นะคะเป็นเอโมจิยีน่านะ50นะคะ เลือกรับตัวหนึ่งนะ จะมีก็แล้วแต่ละกันนะว่าชอบตัวไหนนะคะ55จะเป็นเอฟเฟกต์สังหารถาวรเลเวลที่59นะคะ น่าจะเป็นรูปโปรไฟล์วิบวับนะคะ ทุกคนสวยอยู่นะนี่ค่อนข้างแบบทองทองนิดนึงแกลมแกลมนิดนึงนะคะ แล้วก็60นะคะ จะได้เป็น skin ดิกเตอร์ถาวรอ่ะสำหรับใครที่ทะลุเลเวล60 แล้วนะคะ มาดูตรงนี้นะคะ จะเป็นวงล้อกึ่งโชคชะตามาหมุนตรงนี้ต่อได้นะคะ ถ้าแต้มเหลือ จริงๆมันก็ควรเหลือแล้วแหละ ก็มาสุ่มก็จะได้เป็น skin นี้นะคะทูเลนกับซิเนเทียเลือกรับ1ตัวนะ แล้วก็จะเป็นชิ้นส่วน skin ของยีน่าตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ภารกิจมาเก็บแต้มก็คือตามนี้เลยนะ จะมีทุก week นะคะ จะมีทั้งหมด4 week นะคะ ทุกคนก็จะเป็น 55 จัดอันดับ ล็อกอินสะสมสังหารอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ทุกคนกิจกรรมคือก็ประมาณนี้เหมือนกันทุกซีซั่นนะคะ แต่ซีซั่นนี้นะถ้าถามเรานะ ถ้าซื้อ 299 คุ้มไหมก็คุ้มนะทุกคนเพราะเราได้3 skin แล้วก็ skin เอฟเฟกต์สวยมากทุกคนแล้วก็จริงๆได้มากกว่า 2-3 skin ด้วยซ้ำได้แบบ 4-5 skin ด้วยซ้ำมาทุกคนคุ้มนะสำหรับ Valor Pass นะคะเหมาะสำหรับคนที่แบบ เล่น RoV แบบบ่อยๆเลยแหละ คือแบบชีวิตจิตใจอะนะคะ แต่ถ้าใครที่ซื้อล่วงหน้าไม่ทันแล้วอยากได้กรอบนะคะ ก็ลองดูจริงๆเนี่ยมันสามารถซื้อ 299 แล้วก็ซื้อเลเวลเพิ่มได้นะ แต่ราคามันจะแพงกว่าซื้อล่วงหน้าอยู่แล้วนะทุกคนประมาณนี้ละกัน คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ